เราจะว่าแหล่เป็นเรื่องดีกว่าไหม
เอาพระสูตรดีกว่า
เออ
เอาเรื่องอะไรดีวะเนี่ย
เอาเรื่องลูกตายดีนะ
เอาเรื่องลูกตาย
เออ
เรื่องอะไรเป็นเรื่องลูกตายเนี่ย
ลูกตายก็สุวรรณสาม
โอ้สุวรรณสาม้
โอ สุวรรณสาม
สุวรรณสาม พอดีเลยมีพระอยู่สามพอดี
ได้ ครับ
เออ
ได้
ก็ใครจะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวอาจารย์ธีรเดชเป็นสุวรรณสาม
ตัวนั้นอ๋อที่เด็กเป็นลูก
เป็นลูก
เดี๋ยวผม
ที่ตายเนี่ยนะ
เป็นกบิลยักษ์
อ๋อ
หมดตัวแล้ว
แล้วให้ผมเป็นอะไรอ่ะ จะ สา งโท โย นิพพานอิงใน ไปลาน ในพระบาลีกล่าวถึงองค์ สมเด็จพระชิน สี สร้างบารมี มาแต่บางบัน นำจากสัตว์เล มาจนสัตว์ใหญ่ อุบัติ แล้วกลายขึ้นเป็นชั้นชาญพอพ้นจากสัตว์โพชาติเดรัจฉานพญาฉับทาน จอมทชาน พ้นจากสัตว์ อุบัติเป็นคน รูปร่างโสภณ ผ่องโสภาผิวพรรณผ่องพักงามลักษณะ ไม่มี คาถา ชายใดปาน ทรงนามสุวรรณตามพ่อแม่เป็นพระ บวชในไพศาล นางมาริกา บาดาท่านส่วนผู้กูนั้น ผู้เป็นบิดา
ได้บำเพ็ญ ตบะอยู่ในพนาวันต่างคนต่างมัน ไม่อดสิกขา สุรีสุรินนาบำเพ็ญตนมา ทุกวันเวลา ไม่อาวร
ไม่อาวรฉัน
ผลไม้ และเผือกมนุษย์กินตามกันดารอยู่ในพนาดอนใบไม้ปูลาดต่างปากจะถอนใช้แทนที่นอนอยู่ ทุกวันมา แต่สองฤาษี มีคำถามวันหนึ่งพระพาดเก็บพลพลาหาเวียงพระพรามผู้งามสง่า พระเอิญเวลา ติดตามทาน
งูลายที่ในป่านั้นตัวใหญ่ ขนาดคนพิษนักเขาตา เนี่ยจนมือตา สุดยา จะดันเดินตามนักดี
สุริยงลงอ่อนอาบเย็นเสียแล้วจวนลามเหลี่ยมคีรี
นอดา บุตรฤาษีเย็นแล้วป่านนี้ แม่ พ่อแม่ไม่มา จึงออกติดตามด้วยความอาวรณ์โอ้ ยตามมาบิดอน และมารดา ประจวบพ่อบอก จากห้องบุญพาละมาพบบิดา แม่และมารดอนเห็นแม่ เสีย บิดาจริงด้วยให้แฟนระทวยรันทด สะท้อนตรงตามบิดา และมารดอนและน้ำเนตรก็พ้นแม่และไทยนา
ฤาษีแจ้งความกับเขาสามลูกรักว่าหมูรายใหญ่นะคนที่เขาตา
สามแจ้งเหตุแสนเวทนา เดี๋ยวก็ร้องไห้จ้าประเดี๋ยวยินดีเหตุที่ลูกร้องไห้ เสีย ใจอยู่มา ตัวลูกยังเล็กนิดหนึ่งเท่านี้จะเลี้ยงชนก ชนนนีจะไม่สมที่เจตนาเหตุที่ลูกดีใจ คือจะได้เลี้ยงแม่ ผู้มีคุณแก่และตัวลูกนักหนา ได้อมยาโคนและบนยาทา ด้วยความเมตตาละบอนนาให้นมเรามีปัญญา บูชาเคารพจิตใจนอบนบนะกราบไหว้เนื้อพง บางคนโชดเขานะเอาแต่อารมณ์ไม่บางก็ลืมคุณนมนาเวทนา บางคนมั่งมีเป็นเศรษฐีเงินทองและบางคนขัดข้องไร ซึ่งโภคา จะจนหรือมี แต่จนหรือมีตอนนี้ไม่ว่าอย่าลืมเสียนะ ว่าเสียนะพ่อแม่การุณอย่าได้คิดคด ทรยศต่อพ่อทรยศต่อแม่ ที่ได้เกื้อหนุนจงเอาอย่างสวรรณตา ของงามละมุนบุตรทองพุ่งคูณนางปาลิกา
ส่วนผลไม้ ในคงที่ตัวของลูกนี้จะเที่ยวสอบหา มะปรางลิ้นจี ละมุดสีดาลูกจะสอบหาให้สมดังเจตนานับตั้งแต่วันนั้นส่วนและสามและพยายามไม่หยุดยั้
เขาตั้งหน้าทำกิจและไม่คิดเพลินงามจนอายุยาง16
ง
ปี วันหนึ่งมีน้ำแห้งหมดและจึงได้น้องที่โรจากราฤาษีว่าแม่จ๋า แม่ น้ำท่าไม่มีในหม้อนี้เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง แม่กันจริงนะ มันขุ่นเสียแล้วแม่จ้า ลูกจะเท ระ ประเดี๋ยวลูกจะไปตักน้ำที่ท่าโบ มาลึกที มีเมตตาเดี๋ยวเขาจะพา ตัวลูกนะจอ
ฝ่ายฤาษี จึงมีวาจาไปแล้วรีบกลับมานะ พองามงอนอย่ามัวเที่ยวเจินเพลินจึงจันจรรีบกลับมาก่อนตะวันลับฟ้าสมสุขลูกปลางที่ใกล้ทางอย่าเลยละ อย่าลืมลูกนะให้ช่วยติดมือมา
ว่าครับครับครับผมขอลา ไปเดี๋ยวนี้หมู่มาลึกที เขาคอยท่าเห็นจะนานสักหน่อย จะได้กลับมาละสั่งแล้วขอลา จอระรีหยิบหมอธนู อึก ขึ้นพาดบ่าคอยอยู่เถิดนา พระชนนี อย่าห่วงลูกนะนะแม่นะจะไปตักวารีเดี่ยวมา หรือที เขาจะคอยตะวันก็สายได้เวลา รีบอยากตาจากบุรีน้อยหมู่มาลึกคาง ที่มาคอยหมู่มาลึกคาง ที่มาคอยเร็วค่อยๆพากันตามบังไปข้างหน้า บังมาข้างหลัง ข้างหน้าข้างหลังเราเวียนระวัง สุวรรณตามเปรียบเหมือนลูกศิษย์แม่คอยติดตาม พยายามบรมครู ถึงข้าพาน โอ้ย เข้าทันใด พากันลงไป เป็นคู่คู่รอบหน้ารอบหลัง จะพรั่งภูมินะเป็นหมวดหมู่ มารึงนาคี
จ้า เงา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 ลาลาลา ก็บินเลยยักษ์ของอานุนาจักรพระราชสีเที่ยวยิ่งโคถึงราคามารึกที่ออกจากบุรี แล้วยาตราแต่พอถึงฝั่งเนี่ยว่าไส้ชนแอบกำบังตนที่ภูมิปรึกษาหักตุ้มแพงนั่งบดบังโลกายาคอยที่ขาดคาโมมาเรื่องที
ประจวบงามง ประจวบทางนาสวรรค์นาตามนักแบกบ่อน้ำไปตักวารี ไปปะปน กับหมู่มี ดาวราชสีร้ายหลาปรามีนแลดูละโว
ก็มีระยะ นักให้ชักลากใจหนุ่มน้อยที่ไหนแบ่งมอทั้งหมดนางนวลจริงนักผิวพักโสคนนี้ใหญ่มาปะปนกับหมูมารึกขี่ในขั้นเดินเบาไปถามมานอกความถอยเกรงเกรงว่าหนุ่มน้อยเจ้าจะหลอกนางนี้นานวลจริงนักผิวพักก็ผีหนุ่มน้อยผู้นี้คงจะเรื่องงามจะเป็นเทวา จะเป็นเทวาหรือว่ามนุษย์ก็หรือจะเป็นนาครุฑที่ไหนก็ตามจะเอาขอลองยิงให้กลิ้งล้มความมันมากว้างความมาจำลงเราก็บินระยะ